ลำดับต่อไปเป็นการอ่านมังคลัตถทีปนีแปลเล่มที่หนึ่ง ขอให้นักศึกษาดูปนามคาถาเป็นต้นไป พระพุทธเจ้าพระองค์ใดอันโลกเลื่องลือว่าเป็นมงคลของทวยเทพและมนุษย์ผู้มีความต้องการด้วยมงคล ผู้แสดงอรรถแห่งมงคลข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้เป็นมงคล พระธรรมใดอันโลกเลื่องลือว่าเป็นมงคลของทวยเทพและมนุษย์ผู้มีความต้องการด้วยมงคล ส่องอรรถแห่งมงคลข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระธรรมนั้นอันเป็นมงคล พระสงฆ์ใดอันโลกเลื่องลือว่าเป็นมงคลของทวยเทพและมนุษย์ผู้มีความต้องการด้วยมงคล เป็นผู้กระทำอรรถแห่งมงคลข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระสงฆ์นั้นผู้เป็นมงคล ข้าพเจ้าเป็นผู้ทำประนามดีแล้วแด่พระรัตนตรัยอันเป็นมงคลอย่างนี้ด้วยประการฉนี้ ด้วยอานุภาพแห่งประนามนั้นข้าพเจ้าเป็นผู้ยังอันตรายให้พินาศได้แล้ว จากเลือกสรรถือเอาอรรถอันเป็นสาระในคัมภีร์ต่างๆนั้นแล้วแสดงอรรถแห่งพระสูตรที่แสดงมงคลอันพระพุทธเจ้าผู้เป็นมงคลทรงแสดงไว้ดีแล้ว ปรากฏโดยนามว่ามงคลสูตรมีอาชญายิ่งนักและพระสูตรที่ใครๆกล่าวไว้แล้วเพื่อเป็นมงคลแก่สัตว์ทั้งหลายในโลกนี้ ซึ่งมีอาชญาแผ่ไปในแสนโกฏจักรวาลขอท่านทั้งหลายจงตั้งใจฟังอรรถแห่งมงคลสูตรนั้นเถิด